อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็มาขอรีวิวขายรถยนต์นะครับ เป็นรถบ้านนะฮะรถบ้านผมเองนะครับ นี่คือเจ้าของรถนะครับ คุณแม่นะฮะ เราอยู่ที่อุดรนะครับ รถคันนี้อยู่ที่อุดรนะ ในตัวเมืองเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆหนองประจักษ์นะครับ โอเค คุณแม่ครับ รถคันนี้ซื้อปีไหนนะฮะ 2014 ป่ะ
ใช่
ขับคนเดียว
ใช่ขับคนเดียวรถคุณแม่เองค่ะ
<laughs> โอเค งั้นมาโชว์รถกันดีกว่านะครับ คันนี้คุณแม่อยากได้สักกี่แสนครับ
160,000
ฮะ
560,000
560,000 560,000เนาะครับ
ค่ะ
สภาพสวยนะครับ ขับคนเดียวแล้วก็ไมล์ต่ำด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูขอดู รอบๆรถก่อนนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มี จมน้ำนะครับ มีเฉี่ยวนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มีการชนหนักนะฮะ สภาพรถ โดยรอบนะครับ ประมาณนี้ครับ นะฮะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับคุณแม่เปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อยครับ นะจะปิดทะเบียนไว้นะครับเราไม่เห็น
เปิดยังไงล่ะแม่เปิดไม่ได้
เปิดจากข้างในครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู อาร์ครถแล้วก็โครงรถก่อนนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็เดินเงียบมากเลยนะฮะ เปิดให้หน่อยครับแม่เปิดให้หน่อย ขึ้นเลย ฮะขึ้นหน่อยแม่แล้ว
ขึ้นไม่เป็นอ่ะ
เคยเปิดไหมแม่
เปิดให้หน่อย
คุณแม่ เปิดไม่เป็นคุณแม่เปิดไม่เป็น เปิดได้แล้วโอเค สภาพรถนะครับ เครื่องยนต์คุณแม่ชอบล้างรถแล้วก็ไปคาแคร์ไปบ่อยมากนะครับ นะฮะจะให้ดูนะครับ ไม่มีชนแน่นอนครับ สวยนะครับสวยเลยนะครับสภาพรถเลย ดูฝากระโปรงรถนะฮะ อ่าฮะ เดี๋ยว ครับไม่เคยชนนะครับ ดูเม็ดอาร์ค น็อตเนิร์ดนะครับ ไม่เคยชน คุณแม่เหยียบให้เขาฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยแล้ว 2.4 นะครับ นิ่งๆ โอเคครับคุณแม่ครับพอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคจะมาให้ดูข้างๆรถต่อนะครับ ฮะ แม่เดี๋ยวเต้เปิดประตูไว้เลย นี่ฮะ ไม่เคยดึงสักที นะฮะ
อย่าดึง
นี่ฮะ
เอา
ไม่มีชนครับผม นะฮะ เก็บนะฮะไม่มีชนนะครับ แน่นอน แม่เปิดฝาท้ายให้หน่อยแล้ว แม่เปิดฝาท้ายให้หน่อย นี่ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือไม่ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับเราก็เปิดให้เห็นแล้วว่าไม่มีชนแน่นอนนะครับผม นี่ครับดูเม็ด นี่ สวยๆเลยนะครับ ไม่เคยซ่อมมาก่อน นะฮะ สวยๆเลยนะฮะดูครับ คุณแม่ขับคนเดียวนะครับ นี่เลย ข้างขวา เมื่อกี้ข้างซ้ายนะฮะ ดูกัน เด็ดๆเลยครับ ไม่เคยโดนชนแน่นอนครับ อันนี้ไม่รู้ไม่เคยเห็นใครเขาถอดสักทีถอดไม่เป็นด้วยไม่เป็นไร นะฮะสภาพโดยรวมนะครับ มือเดียวมันไม่มีช้ำครับผม
ปีนี้นะ
ราคา เขาตลาดก็ขายกันประมาณนี้นะครับ500,000 500,000กลางนะครับ แต่ว่า ราคามันขึ้นอยู่กับสภาพรถมากกว่านะฮะ สำหรับ ผมแล้วผมว่าคุณแม่ผมขับไม่ช้ำครับผม
เอ๊ะ
นี่ฮะ ดูนะครับ เนียบเนียบครับไม่มีชนแน่นอนนะครับคุณแม่ผม ไม่มีชนหนักครับ
ล็อกทำไมแล้วมันจะไม่
แม่ <laughs> มันถอดได้ใส่ได้ คุณแม่ผมเป็นห่วงรถครับ นี่ฮะ ดูนะฮะ อีกข้างหนึ่งเหลือข้างเดียวก็จบละโอเค ไม่มีชนนะครับไม่มีชน ไม่มีแน่นอนครับผม ไม่มีจมน้ำไม่มีชนนะครับ โอเคครับคราวนี้มาดูด้านในบ้าง
ดูไมเลจอะ
ประตูนะครับ อ่าฮะ ไม่มีรอยแมวข่วนนะครับสภาพดีมากครับ อย่างที่บอกว่าแม่ผมชอบเข้าคาแคร์นะเอารถเข้าตลอดนะฮะ เบาะหนังครับผม รถ8 ปีครับผม ก็มีบ้างที่แบบ จะมีรอยนี่รอยนั่นบ้างทุกคนก็คงเข้าใจเนาะ มันก็มีบ้างนะครับ แต่ว่า ถ้ารถ8 ปีแล้วสภาพขนาดนี้นี่ถือว่าดีมากนะครับ บางคนนี่ถอยรถมาปี2 ปีนี่ไม่ได้สภาพนี้นะครับดูแย่กว่านี้เยอะครับผม เดี๋ยวไปดูไมล์รถครับ ให้ดูว่าไมล์รถเราเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแม่ปิดฝากระโปรงเลยครับ มีสภาพนะครับ พวงมาลัย นู่นดูไมค์ของเรานะฮะ ไมค์แท้แน่นอนครับ 78,237 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ 2023 นะครับ ปี 2665 เหรอ 2566 โอเค ผม ไม่ค่อยถนัดคศเท่าไหร่ โอเค ทุกอย่างทำงาน ปกตินะครับผม แล้วก็ เกียร์ออโต้นะฮะ ทุกอย่างทำงานปกติเรียบร้อย ผลิตมาจากโรงงานมันจะมี ตรงนี้มาผิดปกตินะครับ ผมก็ ไม่ได้ซ่อมอะไร แล้วเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบตั้งแต่ทีแรกเลย ก็อยากจะบอกว่าในข้างในรถ Accord คันนี้ก็มีตรงนี้ตรงเดียวที่แบบ อาจจะดูผิดปกตินิดนึงนะครับ แล้วก็ ข้างๆนะครับ ข้างหลัง แม่เปิดไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหม แม่ครับ ไปไหนละ อยากจะเปิดไอ้ตัวข้างหลังเนี่ย กันแดดข้างหลังมันเปิดตรงไหนเนาะ ฮะ คุณแม่ไปละ อยู่คนเดียว แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแอร์เย็น แอร์เย็นแน่นอน โอเค ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ อันนี้ก็มีตามรุ่นเลยครับ ก็มีไอ้นี่นะครับ เกาะตรงนี้นะครับ กันแดดได้ อยากโอ้ยมันจะพังไหมล่ะ มันก็ไม่ใช่รถผมเนาะ ฮะ แล้วจะมีตัวข้างหลังเนี่ย กันรถกันอัตโนมัติขึ้นมาข้างบนปิด กันแดดนะครับแต่ที่จริงแล้วติดฟิล์มแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้กันหรอกครับ ตรงนี้ โอเคครับ คุณแม่ก็ไปแล้ว สภาพรถก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ย กิมเบิลก็โอเค ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับผม นะครับ ยังไงก็ราคา 560,000 นะครับ ด้วยสภาพรถแล้วก็ 560,000 นี่ก็ถือว่าเป็นราคากลางๆนะครับ ไม่ถูกไม่แพง แต่ถ้าใครหารถบ้านแท้ๆนะครับ แล้วก็ขับมือเดียว ด้วยผู้สูงอายุซึ่งไม่ขับเร็วแน่นอนนะครับ ก็ มาดูกันได้ครับ ถ้าใครมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม สภาพสวยๆครับ ข้างหน้าก็มีไอ้นี่บ้างนะครับ ตามอายุครับต้องมีหินต้องมีอะไรสะเก็ดหินอะไรมาโดนบ้าง เอาไปทำก็ไม่เยอะครับ เอาไป touch up นิดหน่อยก็เรียบร้อยละ สวยกิ้งแน่นอนครับ สีเดิมๆครับ ไม่เคยทำสีมานะ สีขาวสวยเชียว โอเคครับ ต้องขอตัวก่อนนะครับ ให้ดูรถ ค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ